ติดขัดอะไรอยู่ให้ทำเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยทำให้ทำซะวันที่ สิบแปด มกราคมนี้ค่ะ ซึ่งตรงกับวันพระด้วยเป็นวันที่ดีมากๆเลยนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าชีวิตตัวเองติดขัดมายากลำบากเหลือเกินนะคะ ชีวิตไม่ดีขึ้นสักที ทำไมปัญหาเยอะเหลือเกิน ทั้งครอบครัวก็ไม่เข้าใจ ไปที่ไหนใครก็เบียดเบียนโดนใส่ร้ายป้ายสีนะคะ เงินทองไม่เข้าเลย ให้ตั้งจิตตั้งใจนะคะ จุดธูปเก้าดอกหรือว่าสิบหกดอกก็ได้ค่ะ เป็นการขอขมากรรมเจ็ดชั่วโคตร ทำกลางแจ้งนะคะทุกคน และบอกเลยว่าปีนี้ใครก็ตามที่บูชาพระแม่ธรณีนะคะ ให้ท่านนะคะเอามือแตะที่พื้นค่ะ และเอามาแตะที่หน้าผากสามครั้ง เวลาไปไหนให้อวยพรให้ท่านอวยพรให้เราทำอะไรก็สำเร็จ ค้าขายอสังหานะคะ แตะแล้วอธิษฐานตั้งจิตดีๆเลยค่ะ บางทีบางครั้งที่เราติดขัดอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่เคยขอขมากรรมเลยค่ะ ให้ตั้งจิตตั้งใจนะคะ หรือใครที่เคยทำแท้งมา ให้สวดคาถาดังต่อไปนี้ เดี๋ยวแอดมินบ้านโคตรรวยจะใส่คาถานี้ไว้ให้นะคะ อย่าลืมแชร์ออกไปเป็นธรรมทาน ส่วนใครก็ตามที่ทำเองแล้ว อยากให้ครูบาอาจารย์ของบ้านโคตรรวยนะคะทำพิธีเสริมดวงขอขมากรรมเจ็ดชั่วโคตรและแก้กรรมทำแท้งให้ชีวิตของเราดีขึ้นสักที ฝากรายชื่อรายบุคคลได้เลยนะคะทำพิธีให้เราทำมาแบบนี้ สาม ปีแล้วค่ะ ซึ่งลูกบ้านหลายคนคือรีวิวมาเยอะมาก ชีวิตดีขึ้นนะคะ จากเคยตกอับจากไม่เคยถูกหวยเลย ก็ถูกเลขถูกเบอร์มีปาฏิหาริย์เข้านะคะ ชีวิตที่ติดขัดวันนี้มืดแปดด้านเราไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร สามารถฝากรายชื่อรายบุคคลกับแอดมินบ้านโคตรรวยกับพระอาจารย์ของเราได้ สาธุแชร์ออกไปเป็นธรรมทานค่ะ